อันนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ UMC อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ทำมานานแล้วนะครับ ประมาณ สองปีกว่าเกือบสามปีแล้ว แต่ว่า ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานเฉพาะกิจมากกว่านะครับ อย่างเช่นงานโครงการนะครับ รถเข็นอย่างเงี้ยครับ ที่ติดตั้งแผงเพียงแค่ สามแผงสี่แผง คือมันใส่แผงได้ไม่เยอะ มันไม่ใช่รถลากนะ เป็นรถเข็น เป็นงบที่เขาจัดออกมาเป็นรถเข็นแจกหรือยังไงผมก็ไม่ได้แน่ใจนะ ไม่ได้รู้ว่าปลายทางเป็นยังไงนะครับ ซึ่งใช้แผงน้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ทดสอบ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะงานนี้เป็นงานโครงการที่ ถูกล็อกสเปคแผงมาเพียงแค่สามแผงนะครับ แล้วก็ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรง ปั๊มหอยโข่งนะครับ ก็ เลือกปั๊มเป็นปั๊มสามเฟสกันนะครับ สามเฟส สองร้อยยี่สิบ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ คือทางโครงการเขาไม่เอาปั๊มพวก brushless นะ ก็เลยจำเป็นต้องได้ทำตัวนี้ ตอนนี้ก็จ่ายไฟจากแผง โพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์แผงยุคเก่าเราด้วยนะครับ แค่สามแผงนะครับ แรงดันก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบกว่าโวลต์นะครับ ก็ทำงานอยู่ที่ แปด สี่สิบแปดจุด สอง นะครับ ประมาณนั้น สี่สิบแปดจุดสอง เฮิรตซ์ บางจังหวะแดดดีๆ มันก็จะได้ ห้าสิบ อยู่นะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสอง แต่ว่าท้องฟ้ามัน มันมีเมฆมีอะไรอย่างเงี้ย ขมุกขมัวประมาณนี้ ไม่ได้โปร่งเลยทีเดียวนะครับ กระแสแผงก็มาได้อยู่ราวๆประมาณ หกถึงเจ็ด แอมป์นะครับ เพราะแดดขนาดนี้เนาะ แผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์นี่ก็ แม็กจริงๆมันก็ แปด แอมป์อะเนาะ มัน หกเจ็ด แอมป์มันก็คงพอได้กับสภาพอากาศอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มี booster ในตัวนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ จากแรงดันประมาณ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ กว่าโวลต์ ก็จะถูก boost ขึ้นมาเป็น สามร้อย นะครับ สามร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ แรงดัน แรงดันไฟตรงนี้ก็เป็นแรงดันไฟที่ออกกด run นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อย โวลต์นะครับ ที่ สี่สิบแปด เฮิรตซ์กว่าๆ สามแผงเองนะครับ สามแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์ กับปั๊มหนึ่งแรงนะครับ ปั๊มหนึ่งแรงหนึ่งเฟสนะครับ ซึ่งกินกระแสเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นปั๊มสามเฟสก็คงจะอาจจะถึง ห้าสิบ เลย บางจังหวะมันก็ถึง ห้าสิบ อยู่นะครับ นี่กด run นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย นี่กดสตาร์ทนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ตามความถี่นะครับ ตามเฮิร์ตนะครับ มันก็จะปรับขึ้นลงตามแดดครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สี่สิบหก เฮิร์ตซ์กว่าๆ แต่มันแค่สามแผงนะ สามแผงกับปั๊มหนึ่งเฟสหนึ่งแรงนี่ แล้วก็แผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์รุ่นเก่า ถือว่าแผงน้อยมากๆนะครับ ถือว่าแผงน้อยมากๆ ในความเป็นจริงมันไม่น่าจะพอด้วยซ้ำแหละ เอาง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังพอทำงานได้ดี จริงๆ ปั๊มหนึ่งแรงเนี่ยก็ใส่กันสี่แผงนะ แต่นี่คือทดสอบต่ำสุดให้ดูเลยว่า สามแผงก็ไปได้ขนาดนี้แล้วนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ช่วงเที่ยงๆจริงก็เห็นอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ ไม่ได้ดั้งดูตลอดนะ เดินมาดูก็จะเห็นประมาณนั้นนะครับ ถ้าสี่แผงก็ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์แหละครับ ถ้าสี่แผงก็ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เต็ม ทดสอบงาน เพื่อให้เจ้าของโครงการมั่นใจนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะใส่ระบบให้มีใส่ เอ ซี ได้ด้วยนะครับ บูตแผงได้ด้วย แล้วตัวนี้สามารถ บูตไฟบ้านที่ตกได้ด้วยนะ อย่างเช่นไฟบ้าน เอ ซี ของใครตกก็คือจ่ายเข้าจุดเดียวกันนี้ได้เลยนะครับ บูตได้ทั้งไฟแผง สามแผง แปดสิบเก้าสิบ โวลต์ขึ้นไป จนถึง ร้อย สองร้อย โวลต์ก็บูตขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ ได้หมดนะครับ แล้วก็บูตไฟบ้านได้ด้วยนะ ไฟบ้านที่โวลต์ร่วงๆนะครับ เอาไปแก้ไขก็ได้นะครับ ในรุ่นนี้รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ บูตทั้งไฟแผงไฟบ้านนะครับ แก้ไฟตก แก้ไฟแผงโวลต์ต่ำนะครับ